เฮ้ยอาร์คอัพสามไอ้ไม่ใช่อาร์คเลยไอ้แม็กแม็กเจ็ดล้าน
เหี้ยแหลกอ่ะ
มี เอส วี ดี วาย มี เอส วี ดี วาย เหรอ ระวังด้วย มันมีตัวเดียวหรือมันมีเพื่อน มันมีตัวเดียวฮะ
เก็บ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  โอ้
มีตัวมีตัวอีก ข้างหน้ามีคน
ล้มล้มคิวชุบเลย
มันกัดลิ้นมันกัดลิ้นแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนมาชุบเร็วๆนี้แน่ระวังว่าเพื่อนมาอยู่ตรงตู้ชุบ
ไม่ไม่ก็ออกเกม
โอ้ยมันมีประโยชน์จริง
เอาไอเด็กเฮีย
คนคนเต็มเลยคนเต็มเลยเต็มเลย
ๆเราจะกินอยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เราจะกินโง่
เหี้ยโผ
ไปไหนต่อดี ไปคนคน แตก แม็กซิมนี่เหมาะกับการเล่นระยะกลางใช่ไหม
ได้
ระยะไกลทุกรอบเลยทำไมวะ ดูซ้ำตัวบนฮะ เยอะจังวะ หลังก็มี เอ้ย
ไอ้ ลบห้าบวกสิบสี่เป็ดได้ต้องห้าคิวเลยนะเว้ยเฮ้ย
บวกเก้า
มาแล้วมาแล้ว
ตายยัง
ขอสองคนในนี้สองคนในนี้
เอาเลยเอาเลย
เลยกูมีใช้อยู่
ไอ้กู เอ็ม พี มา
I'm tryna put you in the worst mood. Uh. P one cleaner than your church shoes. Uh. Nelly point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh. None of these toys on lease to. Uh. Make
นี่เรียบร้อยหมดไอ้
เขาเรียกว่าตัวล่อ กดผิดอะไรทั้งสิ้นน่ะล่อให้ไง ไงฉลาดเมื่อไหร่เหี้ย ไม่ได้กดผิดเลย
นี่
กูล่อไง
ปา
รู้ไงมันจะเลงกูไอ้ไงฉลาดมากเว้ย
ปามาไม่ยิงโคตรมันเลยอ่ะ แต่ร้อยนัดเอกมันกว่า
ใช่ไหมคิวใช่ไหมคิวล่อมันเว้ยไม่ได้เข้าไปโง่เนาะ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 
ไม่มันเข้าไปโง่ๆอย่างนั้น
ปกป้องกูหน่อยดิวะ คนคน
มี อันนี้ โอ้ยร้อยนัดเอกกับ เอ็ม โฟร์ เราใช้ร้อยนัดเอกดีกว่า มีกอสีในนี้นะใครอยากได้มาเอา
ไม่ต้องแล้วแม่งตายหาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะวิ่งต่อไอ้เด็ก
ยิงมาจากไหนอะ
แม่งไอ้ ใครแม่งทักมาว่าใครไม่รู้เบอร์ แอดไลน์ ทักมาแต่เว็บพนันแม่ มาระวังหลังด้วยโอ้ my god
โอ้ย
ล่าใครอะล่า
ตามเลย
ผิดอะไรเนี่ย
เป็นความผิดของดีเคทนะ
ตาย
ไม่ตายแปลว่ามันชุบตัวเองเอาตาย
เอ้า
ระวังตรงฝั่งนู้นมีด้วยโอ้ย ไอ้ไอ้วอไอ้วอว้าว ไอ้
คิวให้คิวให้
หิวให้แล้ว
ไอ้บอกอยู่ได้
หิวไม่ทันเข้าใจไหมวงมันแรงขนาดนี้แล้วหิวไม่ทัน
เข้าไหม ว่าตรงนี้เสียวมากเลย
ย้ายไหม ย้ายไหม
มันมันนี่มันจุดเสียวพวกเราเลยด้วยเพื่อน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่ ถ้ามีครั้งที่สองนะ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นั่นนั่นนั่น
คนละเปิดไอ้เหี้ย
ชนะอยู่แหละ
เฮ้ย
รีบยิงไปไหนหนุ่ม คิวชุบก่อนคิวชุบก่อนหน้าด้านเลยหน้าด้านเลย
ไอ้วอไอ้วอ
มันลงมันลง
ระวังระวัง อย่าอย่าปิดตัวเองดิ
ไม่ไม่ออกสาย
มันลงมันลงมันลงมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง นั่นแหละคิวมุมสูงกว่าได้เปรียบเอา เออซ้ำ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 อย่าชุบ
ทำเลยทำเลยทำเลย
เออ
กระจาย
ยืนแช่ไฟทำไมหนุ่ม
มันอุ่น
อุ่นพ่อ
อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วเหมือนกัน
มาขวางทางทำไมเนี่ย
เล่นรอรอได้คอมมาคืนนี้เลย
ยุ่งอะไรช่วยกู ชายชะกัน
คอมอะ
ตามมาตั้ง
มันต้องฟีฟ่า
นี่ซา
อาวุธเบเกอร์แล้วกันใครอยากเล่นคากากานี่ก็มาแล้วกัน
ไม่มีใครช่วยกูเลยไอ้
เกล เออมา เอามา
เวกเตอร์กู
ได้แก้แก้ได้
ปืนโล่อยู่ไหนวะ
โอ้ด้านล่างก็มีปืนให้กูอีกเอ้ย พูดทองสันเก็บเสียง
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
ยิงตีน
มึงเนี่ย
ตาย
เล่น
โอ้อย่างน้อยทุบได้ป่ะ
ได้ตั้งหนึ่งคิวเดย์
คนว่าเหรอ
ตามนั้น
อย่างน้อยเหตุผลที่แพ้น่ะเหรอคิวมันง่ายนิดเดียวเลยเพราะไม่มีปืนโล่ไง
ถ้าสกรีนขัดกาก
พูดพูดมากถึงปืนโล่
คิวเก็บ skill เป็นพุ่มไม้เอาไม่ ไปคิวเอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหน
ไปชุบดิ เห็นมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมไม่ต้องห่วงเว้ยทำตัวเป็นมิตรเข้าไว้ อย่าไปยิงมันเออ
ตื่นขึ้นมาสหายของข้า วามู
ワムウ、目覚めたまえ、我が主たちよ。
ปลายปลายมือไม่เหงื่อออกหนาวว่ะเราถึงว่ะถึงจนเลยเลยอ่ะ เพื่อความรวดเร็ว กูเลยต้องสกายเลยสองสองชั้นเลย
โอ้ยคน
ใช่ยังมีคน
ไม่ไม่ใช่ว่าเฉยๆแล้วเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ได้ลน เพื่อความรวดเร็ว
ไปเว้ย
สวยงามชุบคิว
ซ้ำแม่งอะไรกันมันไส้อะ แม่งยิงแล้วไม่ล็อกเป้าเลย
ได้คิวชุบกู
เออ แตก หัว แตก
เฮ้ย แล้วสกรีนหัว
อันนี้อย่าโดน
สกรีน
มา ที่ไหนนะ
อย่าไม้ลง
ลงไปแล้ว
มามามา
ลง โอ้ย
ระวังระวัง
ตั้ง ตั้งสิโอ้ยว้อยกะ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บเจ็บ
ยังพันยาไม่ทันเสร็จเลย
ยิงยิงเออจุบจุบจุบ
สวย ระวังมีอีกตัวมีอีกตัว
ซ้ำแม่งก่อนดีไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไม่เสร็จเลย ไอ้วอลนะ
มันจบแล้วอนาคิน ถ้าอยู่บนที่สูงกว่า
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป ข้าเกลียดท่าน
จูบเพชรเลย
เฮ้ย ชุบชุบชุบก่อนตัวตัวไกลๆตัวไกลๆมาเก็บเออาร์แม็กไม้ด้วย ฟ้า อันนี้สเปียว ฟ้าเย้ค่ะ
ไม่มีตังค์แล้วนะ
กิน
เดี๋ยวกูได้เดี๋ยวกู ทน damage
เอาจะย้อนกลับไปแล้วเพื่อน ไม่ได้ไปสักที
กูได้ออกจากวงแล้วไหนดิ วงไม่แรงมาก ก็เฮีย ไหนวะ
มาแล้ว
เดียว
มาแล้วแล้วด่วน
สายกันไปแล้ว
ไปแล้ว
ว่าแม่งวิ่งตามหลัง ก็เลยเปิดไอ้ มันจะยิงไม่เป็นไร มันอ่ามันแค่ยิงไล่ยุงเฉยๆ เตรียมเตรียมเวกเตอร์ไว้ก็ดีนะ
บอกเลยว่า
ที่นี่ เพื่อมาทวงคืนปืนโล่ ต้มยำกุ้งมันอะไรนะ ช้า ฝากสองที
ได้
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
เดี๋ยวกูจัดให้ความไวมือมึงล้วนๆ อีกตัว
เอาตี้เนี่ย โอ้ย นี่นี่นี่เออ สู้สู้สู้ สู้สู้ หัวเอาหัวแหวก ไปไป
เออละ superhero landing มาละ
เขาเขาจะจบกันแล้วเพื่อน จะจบแล้ว กลับไป
ผมรอเจ้าของผมรอเจ้าของกัน แวบๆอ่ะมันไปไหนหรอวะ ลอยเตียงขึ้น
ซ้ายเดี๋ยวกูซ้ายเดี๋ยวมึงขวา
ติดสมากูล้าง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 
ไอ้บอลเนี่ย
นี่ชุบหน้าด้านไปไงแล้วก็สกายเลอร์จัมป์สแกร์ต่อนี่ นี่นี่สามนี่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 
บวกห้าสองสี่ดาวแล้วโอ้ย
You got the right.
มีความสุข
That I never would I told you I change. Even when I know I never could know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I need you to stay, need you to stay.